เราเล่นเป็น โอริสาดีกว่า เออคำว่านกนี่มันเยอะจริงๆนะ นกเก่งนกเทา หลายนกจริงๆ อืมนกเก่งโอเค เรานกเทา เจอนกม่วงด้วยโอ้โหโคตรสุดยอด โอ้ไม่ถึงโถเอ้ยเป็นโปรเจกต์ไทย เพื่อนมาดิเพื่อนมาดิ เฮ้ยเพื่อน Help me please โอ้ เล่นตาลุงถือค้อนดีกว่าสัตว์เอ้ย อ่ะ เอ้ย เออ เออเอา เอาเออหนึ่งคิวไปก่อนสวยเพื่อนคิวคิว อืมเอาดิเอาดิเอาดิเอาสักทาง เอาสักทางเอาสักทาง อือหือสลีปเลยกูนอนยาวเลยทีนี้นอนยาวไปเลย เออตื่นละ ไอ้เชี่ยกดผิด เอาดิเอาดิสวยเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวยาวๆเพื่อนฮิวยาวๆ อืมกูโดนสลีปอีกแล้วกูนอนตลอดเลย เอาเอายึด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 ก่อนยึดก่อน เออเออเออ กันได้ปะวะ เออไอเชี่ยเพื่อนตายหมด เออหนึ่งตัว มา เออ เออ สวยเพื่อนมาฮิวเพื่อนมาฮิวให้เพื่อนเพื่อนมาฮิวให้ จ้ากู เออตายไป เหี้ยกูนี่ ชีวิตนี้จะรอดได้เหมือนเพื่อนกันไหมเนี่ย เออ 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 อือ ไอ้กูโดนสลีปอีกแล้ว กูนี่นอนบ่อยนะ ง่วงแหละ ดูออก ยืนยืนในวงก่อนยืนในวงก่อนเราตามอยู่แล้วเนี่ย ขอบคุณมากหาไอ้เชี่ยอีกแล้วกูโดนตลอด สวยสวยฮิวสวย เจอแล้วเพื่อน ไหนวะ ไอ้เหี้ยไม่โดน ถอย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 อย่าเพื่อนเดียวหน่อย โอ้โหโอ้โหยับเลยยับเลยยับเลย เออ เชี่ย หลายทางยิ่งไป โอ้โหโอ้โห โอ้ เออ เออไอ้เชี่ยไม่ไหวไอ้เชี่ยกูโดนสลบอีกแล้ว เออหนึ่งตัวก่อน อ่าโอเคเพื่อนฮิวมาเพื่อนฝากฮิวมาเพื่อนฝากฮิวมา เข้ามาหน่อยเพื่อนเข้ามาหน่อย เออสวยยึดกลับได้แล้ว อ้าวตายแล้วเหรอตัวที แทงมันตายอ่ะเข้ามาหน่อยเพื่อนเข้ามาหน่อย สวย อือหือ อ่ะ อือหือ อือหือ เออ ไอ้เชี่ยเกาะแตกโอ้โหเออตายเลย อืมได้หนึ่งตัวรีได้อีก หน้าเข้าหลังก็เข้า หน้าเข้า หลังเข้าหน้าเข้าหลังเข้า เออ เดินออกไปแบบเออนี่มีฮิวให้มีฮิวให้มีฮิวให้ขออันติเออ เออไอ้เชี่ยกูโดนสลีปโอ้โห ดีนะเพื่อนเอาได้เพื่อนเอาได้เพื่อนเอาได้ อือหือหือขอหน่อยขอหน่อยขอยึดขึ้นหน่อยขอยึดขึ้นหน่อย เออไอ้เชี่ย ทั้งหอยเหอะ ไอ้เชี่ยไม่โดน ไอ้พลิกหน่อยดี มาเลยมาเลย อือหือ เออ ไอ้เชี่ยไม่โดน ก็กูจะหมดแล้วเนี่ย อือ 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 ไม่โดนใครเลยครับล่าสุด ขอเกมพลิกสวยๆหน่อย อืม ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยหลบได้ เออโดนด้วยเอาดิ ฮิวหน่อยเพื่อนเออฮิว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  เออมีฮิวดีว่ะฮิวดีว่ะ เออกูโดนเหี้ยอะไรไปเนี่ย เออ สวยงาม สวยงาม เออเอา เออ เออเกาะกูหมดไม่เป็นไร เกาะกูหมด ไอ้เชี่ยเพื่อนโอ้ เพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนเข้าเพื่อนเพื่อนเข้าโอ้โหเชี่ยเอ้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่ได้นะไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้โคตร โคตรเซ็งเลยแพ้ แพ้อีกแล้ว